ที่จังหวัดพิจิตรเองปรากฏว่ามีซานตาคลอสไปปรากฏตัวค่ะ ไปมอบของขวัญให้กับน้องๆนะคะ โดยทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะ ท่านสวมบทบาทเป็นซานตาคลอสเลยนะคะคุณผู้ชมไปแจกของขวัญพร้อมกับทุนการศึกษาปันรอยยิ้มให้กับน้องๆนักเรียน ในโครงการผู้ว่าพาเยี่ยมบ้านวัดโรงเรียนในวันธรรมสวนะค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะนายสิริรัตน์ชุมอุปการค่ะนำคณะเยี่ยมวัดศรีสัทธารามตำบลสามงามอำเภอสามงาม ตามโครงการเยี่ยมบ้านวัดโรงเรียนในวันธรรมสวนะนะคะขณะเดียวกันก็ได้ไปเยี่ยมชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมค่ะพร้อมกับมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนโรงเรียนชุมชน บ้านกำแพงดินนะคะ มีการมอบหนังสือให้ห้องสมุดโรงเรียนด้วยค่ะ มอบกระเป๋านักเรียนและอุปกรณ์การเรียนนะคะ พร้อมจัดกิจกรรมถามตอบปัญหาของนักเรียน มอบรางวัลและทุนการศึกษา เด็กๆนี่นะคะ ต้องบอกว่าแย่งกันตอบคำถามชิงเงินรางวัลชิงของรางวัลกันอย่างสนุกสนานค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับโครงการดังกล่าวนะครับจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมสู่ชุมชนคุณธรรมนะครับให้วัดซึ่งเป็นสถาบันหลักทางสังคม เข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถาบันศึกษา หล่อหลอมให้เด็กเยาวชนมีคุณธรรมจริยธรรมขับเคลื่อนให้เกิดเป็นชุมชนคุณธรรมก้าวสู่สังคมคุณธรรมโดยกิจกรรมดังกล่าวนะครับซึ่งจะจัดขึ้นทุกวันพระซึ่งจะหมุนเวียนไปตามวัดและโรงเรียนต่างๆทั่วจังหวัดพิจิตรครับ
ค่ะ คือหลายๆคนคาดหวังว่า เอ๊ะ ท่านผู้ว่าจะสวมชุดสีแดงเป็นซาน